เรามาเฝ้าชมดูด้วยกันนะคะ จนถึงเสาสุดท้ายแล้วกัน เพราะมีโอกาสแล้ว โบสถ์นี่ถ่ายทุกมุมก็สวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหน้า สวยจริงๆค่ะ และในช่วงตอนนี้พระอาทิตย์ อยู่ตรงนี้ค่ะ ส่องตรงไปที่หน้าบันเลย แล้วเราก็จะได้เห็นสีทอง เป็นประกาย เป็นเงางามสวยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าถ้าจะมาถ่ายรูปด้านหน้าโบสถ์สวยๆเนี่ย ต้องมาตอน ตั้งแต่เที่ยงค่ะ เพราะตอนนี้ก็บ่ายสองแล้ว เนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงเลย ถ่ายเป็นหลักฐานหน่อยค่ะ จ้าเลยนะคะ ยิ่งช่วงตอนนี้แสงแดดเยอะ ในทุกๆวันนะคะ ความจริงตอนนี้ดิฉันทำคลิปได้ ไม่กี่วันเองของเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพราะเห็นความสำคัญว่า มาเก็บภาพไปก่อน เก็บคลิปไปก่อน แล้วถึงจะ ย้อนกลับไปทำ เพราะว่าใช้เวลามาก คลิปคลิปหนึ่งบางทีแล้วหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าต้องการที่จะเก็บข้อมูลในส่วนที่ พูดในคลิปนั้นให้มากที่สุด ก็จะมีการนำภาพอื่นมาประกอบด้วย แล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่เคยดูคลิปนั้น หรือว่ายังไม่เคยที่จะทราบมาก่อนเลยว่ามีการสร้างอุโบสถที่นี่ ก็จะได้เห็นภาพรวมๆย้อนกลับไปดูด้วย ซึ่งมันก็จะได้ประโยชน์ในการดูคลิปนั้น ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะได้คลิปเพียงแต่ว่ากิจกรรมหนึ่งของเอ่อในการก่อสร้างนั้นๆแค่นั้นเอง แต่ด้วยที่ว่าพอตัดสินใจทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ใช้เวลาเยอะ แต่ใจก็อยากจะทำอะค่ะ ความจริงไม่ทำก็ได้ ก็แค่ลงไปอย่างวันนี้นะคะ ก็แค่อย่างนี้ เอ่อ การรื้อถอน โอ้ย อ่า เผลอแป๊บเดียวค่ะ หายไปแล้ว ครึ่งหนึ่ง วันนี้ต้องจับตามองเลยนะคะเนี่ย ก็อยากจะแจ้งให้ทราบค่ะ ตอนนี้ว่ารายละเอียดที่มาตั้งแต่ เอ่อ วันอาทิตย์ที่แล้ว วันที่สามสิบ และวันที่สามสิบก็ทราบว่าวันที่สามสิบเอ็ดเขาจะมีการติดตั้งส่วนตกแต่ง เพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุผลต่อเนื่องว่าทำไมวันจันทร์มา และพอวันมาวันจันทร์เนี่ยค่ะ ในส่วนตกแต่งนี่มันมีเยอะมาก จากที่เขาเริ่มไปที่หน้าบันอันแรกเลยนะคะ จากที่เขาเริ่มส่วนที่เป็นหน้าบันด้านหลังโบสถ์ แล้วก็มาหน้าบันด้านหน้าด้านบนก่อนนะคะ แล้วก็ด้านล่าง อันนั้นติดหน้าบัน แล้วก็ต่อมาเขาก็ติดอะไรหลายๆอย่างนะคะ มันก็เป็นเหตุผลว่าอยากที่จะมาทุกๆวัน เพราะว่าในส่วนขั้นตอนตัวนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายในส่วนของการตกแต่งโบสถ์ด้านนอกนะคะ ความจริงแล้วการตกแต่งโบสถ์ด้านในยังต้องใช้เวลาอีกเยอะ และยังก็ต้องมีรายละเอียดอะไรอีกเยอะมาก ซึ่งอันนั้นจะละเอียดอ่อนปราณีต แล้วก็ใช้เวลามากกว่าทางด้านนอก ดิฉันก็เลยมา แล้วก็มีทั้งคลิป มีทั้งภาพ และบางทีถ้าเผื่อว่า เอ่อ ลงภาพไปแล้วนะคะ อาจจะมีสลับอะไรกันบ้าง เพราะหนึ่งก็คือว่าถ่ายรูปโดยใช้กล้องตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายภาพโดยใช้มือถือด้วย และบางทีแล้วถ้าเผื่อเอาไปใส่ในคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสลับกัน มันไม่เรียงให้ว่าอันนี้เป็นภาพของกล้องนะ อันนี้เป็นภาพของมือถือนะ ไม่ บางทีเขาก็จะสลับอะไร แล้วบางทีแล้วก็มันก็เยอะค่ะ ไม่มีเวลามาก ในการที่เราจะเรียบเรียงตรงนั้นให้เรียบร้อย อย่างไรก็ดี ถ้าเผื่อว่ามีโอกาสต่อๆไป ก็จะแก้ไข ถ้าเผื่อว่าเห็นนะคะ เพราะมันเยอะมาก แล้วก็ต้องดู ต้องเลือกด้วย และภาพแต่ละภาพที่ได้โพสต์ไปในอัลบั้มนั้น ก็จะดูด้วยว่า เอ่อ ว่าเรียบร้อยไหม อะไรอย่างไร และบางทีมืดนะคะ อย่างวันนี้มีแดดเนี่ย ท้องฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนแบบเป็นแบ็คกราวด์เลยนะคะ ว่าข้างหลังเหมือนเหมือนฉากอะ สวยมาก ความจริงแล้วอย่างเมื่อวานเนี่ย ไม่มีเมฆอะค่ะ แต่วันนี้มันก็จะมีสีขาวปนอยู่ด้วย มันก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง แต่ทีนี้ถ้ามันมืด หรือว่าบางทีแล้วถ่าย เอ่อ ไม่ได้มุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องมีการปรับแต่งเหมือนกัน ในการปรับแต่งปรับได้แสงจะให้แสงเพิ่มมากขึ้นหรือแสงน้อยลง แล้วก็มีการปรับสีด้วยนะคะ สีของภาพคือมันก็เกี่ยวข้องกับแสงเหมือนกัน แล้วก็ปรับประเภทที่เป็นในลักษณะว่า contrast ไหมนะคะ contrast ก็หมายถึงว่าให้มันชัดไหม หรือว่าให้มันหม่นๆหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าเผื่อว่าแดดมากเกินไปแล้วบางทีแล้วกล้องแต่ละตัวนะคะ ถ่ายรูปมันก็ไม่เหมือนกัน บางกล้องเนี่ย อย่างอันนี้นะคะ ถ้าเผื่อว่าแสงอย่างนี้นะคะ ดีมากเลย ไม่ต้องไปปรับอะไรเลย ลงได้เลยโพสต์ได้นะคะ แต่ในขณะที่ว่าเป็นมือถือยิ่งของ iPhone ด้วยแล้วเนี่ย ถ้าเผื่อว่าย้อนแสงมากๆ มันก็จะมืด เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการปรับในหลายส่วน เรียกว่าภาพภาพหนึ่งเนี่ยค่ะ ถ้าจะให้มันออกมาเหมือนกับใจที่เราต้องการนะคะ มันก็จะต้องมีการปรับและใช้เวลาภาพหนึ่งบางทีแล้วหลายนาทีเลย อย่างไรก็ดีนะคะ ถ้าเห็นในส่วนไหน ภาพไหน หรืออะไรอย่างไร แล้วก็ผิดพลาดไปตรงไหนก็ขออภัยด้วยมาณตรงนี้นะคะ เพราะบางทีแล้วก็ต้องเลือกและตัดสินใจว่าเราอยากได้ระบบไหนเป็นแบบไหน แล้วก็ทำให้มันต่อเนื่องเหมือนกัน ภาพได้พยายามโพสต์ลงไปแล้วนะคะ แต่คลิปเนี่ยยอมรับว่าไม่ไม่พยายามนะคะ เพราะรู้ว่ามันต้องใช้เวลาเยอะในการที่ทำคลิปดีๆ มีเสียงด้วย มีภาพประกอบด้วย ใช้เวลาเยอะค่ะ ฟังแล้วฟังอีก ฟังแล้วฟังอีก เพื่อที่อยากจะให้ผลงานมันออกมาดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยออกไปแล้ว ดูกันไปแล้ว แชร์กันไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าจะกลับมาแก้ไข มันก็ทำงานซ้ำ หรืออาจจะทำให้งงกันว่า เอ๊ะ อันนี้เอ่อดูแล้วนี่ เออ ใช่ไหม อะไรยังไง เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาต่อๆไป ภาพได้พยายามลงให้แล้วนะคะ เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ แต่คลิปก็ขอเวลานิดนึงนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็จะได้ชมกันต่อๆไป ว่าแต่ละวันแต่ละวันมีการอัปเดตอะไรอย่างไร ในลักษณะนี้ดิฉันทำในสองอย่างก็คือทำคลิปที่เป็นกับวัดโดยตรงเลยนะคะ จะไม่มีดิฉันมากในเหมือนกับลักษณะของคลิปอีกอย่างหนึ่งดิฉันจะพยายามที่จะ ตอนเช้าก็แจ้งว่าวันนี้จะมีการทำอะไรเท่าที่ทราบ แล้วก็ตอนเอ่อเย็นก็จะสรุปก่อนกลับบ้านนะคะว่าวันนี้ได้ทำอะไรเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็จะได้อัปเดตของแต่ละวันแต่ละวันทราบไปด้วยได้เลย แล้วก็ที่ตั้งใจอีกก็จะมีคลิปคล้ายๆเป็นคลิปไฮไลท์อะค่ะ รวมหมดของทุกๆวันเลย แล้วก็อาจจะมีคลิปอื่นด้วยก็ต้องดูเนื้อหาที่อัดเนี่ยอีกทีหนึ่งว่าอะไรอย่างไร เดี๋ยวไม่หันหลังให้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาอีกทีเนี่ยหายมาหมดแล้ว เพราะเขาทำงานกันเร็วมาก ปิกนิกรอก่อนนะค่ะ โอ้ยชื่นชมเลยจริงๆค่ะ ร้อนนะคะความจริงดูผิวของดิฉันนี่เป็นตัวอย่างก็ได้ แดงเลยค่ะ เขาเรียกอะไรอะดำจนแดง <laughs> แต่โอเคค่ะ สวยฝรั่งชอบสีเนี่ยอ๋อเกือบแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอนะคะถึงเสาสุดท้ายแล้วเราก็จะสาธุการร่วมกันเหมือนกับการที่ติดช่อฟ้าด้านบน แล้วก็ช่อฟ้าในชั้นล่างนะคะ เพราะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เป็นผลงานส่วนหนึ่งในการสร้างพระอุโบสถที่วัดพุทธวิหาร เห็นป้ายด้วยใช่ไหมคะ?